คืออย่างนี้ ตรงนั้นอ่ะผมถือเป็นจุดแบบนี้ซึ่งก็มีอยู่ในลิ้นชักหมดแล้วเดี๋ยว คุณอรสิทธิ์กับน้องโดย ก็สรุปให้ท่านรองสิทธิชัยเพิ่งมานะครับเราก็ประชุมกันไม่มีอะไรวาระแรกมันก็ว่าไปครับ มาแล้วสปอนเซอร์ใหญ่เอ้ยเชิญ โอ้ท่านประ
แต่ส่วนเรื่องการชำระเงินโอนเงินมันมีบัญชีตั้งชันอยู่แล้วอันนี้เป็น
ลิอาร์โฮเทลป้ายหนึ่งแล้วก็อีกป้ายหนึ่งก็เป็นมูลนิธิพระครูประดิษฐ์วรการครองทองคำอีกป้ายหนึ่ง
พวกเราปรบมือเลยครับปรบมือเลยครับเกือบ10 ป้ายครับยาวใหญ่นะแล้วก็เอาเล็ก ริมอีก20
เดี๋ยวพูดให้ค่ะ ก็เดี๋ยวเชิญพูดก่อนค่ะเดี๋ยว
ครับก็เรียนท่านแล้วก็กองศิลป์แล้วนะครับ ส่วน ที่ได้มอบหมายจากให้เลย
จุดไหนครับ
หรือมันอยู่ในโปรแกรมอยู่แล้ว ตัวก่อการถนนสุขุมวิทนะ
หาสปอนเซอร์ในพื้นที่พัทยา นะครับผมว่า ได้ท่านแล้วชาญยุทธเข้ามาเป็นประธานฝ่ายจัดหารายได้เนี่ยผมก็ตั้งแต่วันที่ท่านนายกโชติกาแนะนำ นะครับ แนะนำก็ได้ประสานแล้วก็ได้รับการตอบรับจากท่านอย่างดีตั้งแต่นั้นมานะครับ ที่จะได้เป็นสมาชิกในพื้นที่พัทยา
กราบเรียนท่านประธานจัดงานโอซิล ดีมากๆนะครับดีมากๆในรายละเอียดเดี๋ยวจะบอกนะครับ ท่าน นายกโชติกานะครับ ประธานฝ่ายพี่น้องสื่อมวลชนรวมทั้งท่านไรบ้าง ท้ายของพวกเราและสปอนเซอร์ในพื้นที่เพราะเราก็สรุปกันมาเดี๋ยวผมจะรายงานมันจะเป็นพวก ริ้ว ผ้าป้ายกองโจร แต่ในส่วนที่เราพอจะนั่นได้ผมก็เชิญ ตอน นายว่าดร.วีระคงอยากให้ข้อมูลได้ว่าตอนนี้งบประมาณมันยังนะครับการมอบหมายให้ ไปช่วยหาสปอนเซอร์เป็นหลักใหญ่เป็นส่วนใหญ่แล้วก็มอบหมายให้ไปดูป้ายต่างๆที่เราสามารถที่จะ ติดตั้งเพื่อให้สร้างคืออย่างนี้นโยบายของผมเนี่ยเป็นหลัก อย่างที่สิทธิประโยชน์ต่างๆที่เรากำหนดไว้ตามรายงานประชุมเราก็แจ้งไลออนบุรินทร์ไลออน ศักดิ์สิทธิ์นะครับไลออน จะซ้ำกับวาระที่4นะฮะ คือได้มอบหมายงานในที่ประชุมไป เป็นเรื่อง รายงานการประชุมนะครับ ต่อไปเสร็จแล้วผมจะเอาลงนะต่อไปจะเป็นลูกชายผมละ จะช่วยทางด้านนั้นแต่คัทเอาท์นี่คงจะ รบกวนน้องหลุยก็ทราบ ครับท่านไลออนอำนวยนะครับอดีตนายกสโมสรพัทยายินดีต้อนรับนะครับ ก็ ตอนนี้เราจะต้องวันนี้พรุ่งนี้2-3 วันนี้เราต้องสรุป โลโก้ของสปอนเซอร์ทั้งหมด ให้ได้นะครับ เพื่อที่จะส่งงานให้ ท่านไลออนนภัสนะครับ ป้ายเขามี
นะครับ
ป้ายใหญ่ยกให้เลยนะที
เดี๋ยวขอลูก่เลยขอ
หมู่บ้านน้องตือทราบ
ให้หน่อย
แพงมากค่าป้ายเช่า
ตอนนั้นยังไม่ชัดเจน
นะ ครับ
กับราย
ผม ให้ดูแลข่าวตรงนี้เลย แจกทั้งหมดเลย ไม่ต้องคิดอะไร power ไปด้วยนะครับ ตรงนั้นเพราะว่า ส่วนพิธี อำลา ชันเห็นเราชัดมาถึงอบอุ่นการเลี้ยงต้อนรับเพราะนั้นฝีมือการต้อนรับของคนไทยเราโดยเฉพาะโรงแรม นะครับ แล้วก็การจัดของฝ่าย reception ผมว่าคงจะที่จะประทับใจเขาหรือไม่ประทับเนี่ยผมว่า
อาจจะมาเกินหรืออาจจะมาอยู่2-3 พันก็ได้ นะ ก็ไม่มีใครคาดได้ว่าจัดครั้งแรกครั้งเดียวนะครับดีก็ดีไม่ดีก็ไม่มีสิทธิ์แก้ตัว
ตอนนี้ผมเป็นห่วงแล้ว
1,500ก็จะมาสักพัน ก็อยู่ประมาณ5,000 5,000อันนี้ประมาณการ
ที่ อลังการนะครับแต่ผมยังมีปัญหาอยู่นิดนึงคือ ค่อนข้างที่จะ ผมว่ามันไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่เหมือนกับที่เรากำลังจะจัดตอนนี้นะครับเช่นในเรื่องของ
แน่นอนเลยค่ะ